เห็นไหมเนี่ย ถ้าลูกนี้นี่อ่อนแน่นอนนะนี่เดี๋ยวปาดให้ดูเนี่ย แวบเอาแก่เหมือนกันนี่ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่กับผมคนขุนเขาอีกตามเคยนะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งวันนี้มาหาเห็ดถอบนะครับ คือ พื้นที่ราบนี่อาจจะหมดไปแล้วนะครับ แต่บนบ้านผมนี่ เป็นช่วงที่กำลังออกนะครับ นี่มี เจออยู่นี่กำลังแบบ ไม่แก่นะหนุ่มอยู่เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยๆเปิดเห็นไหมเนี่ย อยู่อย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่เห็นไหมครับ นี่ ลูกนี้อะไรจ่อไปแล้ว ดูตามดินนะครับ มันก็จะอยู่ตามนี้แหละ นี่มาดูนี่ ต้องหาไม้อะไรมาเขี่ยนะครับ อันตรายนะครับ นี่ เห็นไหมเนี่ยโอ้ นี่ นี่โอ้โหหลายเม็ดเลย มาดูนี่สิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยโอ้ใช่หมดเลยเนี่ย นี่ไงโอ้โห นี่เห็ดถอบ เก็บ นี่ไง โอ้นี่ไงมั่ง ลูกใหญ่นะเนี่ย นี่เห็นไหม จะอยู่ใต้ นี่พอได้แกงอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวใกล้ๆนี้ นี่เห็นไหม เห็ดถอบ เนี่ยโอ้โห แล้วก็ มันอยู่ใต้ใบไม้ใบหญ้า หมดละมันหมดละ เอาไม่หมดนี่นี่ไง นี่ไงมั่ง นี่ไง นี่ไง นั่นไง นี่ไงบ้าง เนี่ยกำลังออกใหม่ๆเนี่ย เห็นอย่างนี้นะนึกว่ามันแก่นะมันไม่ได้แก่นะเดี๋ยว เอาให้ดู เห็นไหม นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นอย่างเงี้ยมันแก่นะเนี่ยมันแก่จริงๆด้วย <laughs> เอา โอ้ยนี่เสียแล้วเนี่ยว่า เดี๋ยวค่อยๆหานะ มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่แกงได้อยู่ ถึงมันจะแก่แต่มันก็ยังแกงได้อยู่ โอ้นี่ไงเยอะแยะ นี่ไงโอ้ นี่ไง นี่ไง อ่อนๆก็มีไม่ใช่แก่ทั้งหมดหรอก นี่ไง เห็ดถอบโอ้นี่ไงหลายดอกเลย โอ้นี่ไงเยอะเลยเยอะเลยมั้งเนี่ยดูเลยเป็นดงเลยเว้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย นี่ไม่มีแต่เนี่ยมีเห็นไหมเนี่ย เป็นดงเลยเนี่ยโอ้โห ปิ้งไปนู่นละ นี่ไง นี่ไงมั้งนี่ เนี่ยเป็นดงเลยเนี่ย เป็นถอบเป็นดงเลย นี่ไง ลูกเป้งๆเลย แล้วก็นี่ไง เห็ดถอบ เห็ดถอบ นี่ไง โอ้ก็ยังมีอยู่นะเนี่ยมั้งเนี่ย หลายดอกเลย นี่ไงโอ้เยอะ อยู่ใต้ใบไม้ใบหญ้านะ โอ้นี่ไงเนี่ยมั้ง นี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยกำลังออกใหม่ๆเลยเนี่ย เนี่ยกำลังออกใหม่ๆเลย เห็นไหมเนี่ย ถ้าลูกนี้นี่อ่อนแน่นอนนะเนี่ยเดี๋ยวปาดให้ดูเนี่ย แวบเอาแก่เหมือนกันนี่ <laughs> ลูกเนี่ยอ่อน เนี่ยแก่ <laughs> ไม่มีลูกอ่อน <laughs> ทั้งหมดได้อยู่แค่นี้นะเนี่ย เห็ดถอบ ก็ยังพอได้มื้อหนึ่งโอเค ก็วันนี้มาหาเห็ดนะครับแต่ได้แค่เห็ดถอบแค่นี้ แล้วก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ โอเค